ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ท่านผู้โดยสารเคยได้ยินชื่อโรคพิษแห่งครรภ์บ้างไหมคะ แล้วถ้าเป็นคำว่าครรภ์เป็นพิษล่ะคะ ที่จริงแล้วสองโรคนี้คือโรคเดียวกันค่ะ วันนี้แอนตี้จะพาไปทำความรู้จักกับโรคนี้กันค่ะ โรคพิษแห่งครรภ์เกิดขึ้นได้กับสตรีตั้งครรภ์ซึ่งมีอายุครรภ์ตั้งแต่ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไป โดยคุณแม่จะมีความดันโลหิตสูง ในที่นี้หมายถึงความดันโลหิตที่มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด และมีอาการบวมทั้งตัว หรือบวมบริเวณหน้า ท้อง และมือร่วมกัน สาเหตุของโรคนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน หรือฮอร์โมนต่อมไร้ท่อบางตัว หรือจากกรรมพันธุ์ เพราะจะพบโรคนี้บ่อยในการตั้งครรภ์ครั้งแรก ตั้งครรภ์แฝด มีประวัติครอบครัวเคยเป็นโรคครรภ์เป็นพิษ หรือมีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น โรคเบาหวาน โรคไต เป็นต้นค่ะ โรคนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณแม่เสียชีวิต เพราะถ้าปล่อยให้โรคนี้เป็นรุนแรง คุณแม่จะมีอาการชัก หมดสติ หรือมีเลือดออกในสมองได้ รวมทั้งอัตราการตายของทารกก็สูงเช่นกันค่ะ เนื่องจากมีการคลอดก่อนกำหนด การขาดออกซิเจนเพราะรกเสื่อม หรือทารกมีการเจริญเติบโตชะงักงันในครรภ์ อาการของโรคนี้เริ่มจากน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากผิดปกติ ถ้าไม่ได้รับการดูแลที่ดีจากสูติแพทย์ ก็จะเริ่มมีอาการบวม ต่อมาความดันโลหิตจะเริ่มสูง และท้ายสุดจะมีโปรตีนออกมาในปัสสาวะ อาการแสดงต่างๆ หากไม่ได้รับการดูแลรักษาตั้งแต่เริ่มแรก หรือละเลยไม่มาฝากครรภ์ โรคจะทวีความรุนแรงขึ้น จนในที่สุดเป็นครรภ์เป็นพิษชนิดรุนแรง คุณแม่จะมีอาการปวดศีรษะ ตาพร่ามัว จุกแน่นลิ้นปี่ จนกระทั่งชัก ลูกน้อยในครรภ์ก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วย ทำให้การเจริญเติบโตชะงักงัน หรือรุนแรงถึงขั้นขาดออกซิเจนและเสียชีวิตได้ค่ะ สำหรับวิธีการรักษา ถ้าเป็นชนิดที่ไม่รุนแรง แพทย์จะแนะนำให้นอนพักอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เพราะการนอนพักจะช่วยให้การบวมยุบลง และความดันโลหิตลดลงด้วยค่ะ นอกจากนี้แพทย์จะแนะนำให้มาตรวจครรภ์ถี่ขึ้น เพื่อประเมินความรุนแรงของโรค และสุขภาพทารกในครรภ์ แต่ถ้าเป็นชนิดรุนแรง ซึ่งมีความดันโลหิตเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรประหลอด และปัสสาวะมีโปรตีน มีอาการปวดศีรษะ ตามัว หรือจุกแน่นลิ้นปี่ แพทย์จำเป็นต้องให้นอนพักที่โรงพยาบาล เพื่อพิจารณาให้ยาลดความดันโลหิต หรือยากันชัก รวมทั้งพิจารณาให้คลอด ทั้งนี้เพราะถ้าปล่อยให้การตั้งครรภ์ดำเนินต่อไป จะเป็นอันตรายต่อทั้งคุณแม่และทารกในครรภ์ได้ค่ะ
เนื่องจากเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของโรคนี้ ก็เลยยังไม่มีวิธีการป้องกันโรคนี้ได้นะคะ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องไปฝากครรภ์แล้วก็หมั่นไปพบแพทย์อยู่เสมอ ถ้าหากว่าแพทย์ตรวจพบเจอความผิดปกติ จะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็วินิจฉัยโรคได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.